สวัสดีค่ะ พวกเรา Suzuki D4 นะคะ วันนี้เรามาออกบูธที่ Secon Bangkae นะคะ น้องแพมอ่า เริ่มตั้งแต่วันที่
วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 ค่ะ
ถึง ค่ะถึงวันที่ 13 กุมภานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะคะ
ใช่ค่ะ ซีคอนบางแค
วันนี้เราเอารถ
ค่ะ
Swift กับรถ Celerio มานะคะ
กับเซเลริโอค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู Celerio ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวให้
น้องเมย์ค่ะ
พี่น้ำฝนกับน้องเมย์เป็นคน่
ใช
รีวิวรถนะคะ
ค่ะ
ไปเล
ไปกันเลย
ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำฝนนะคะ
น้องตังเมนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถเซเลนะคะ ตัวนี้ที่เราเอามาโชว์นะคะ
ตัวนี้ที่เรามาโชว์คือรุ่น c e l e r i o นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 416,000 บาทค่ะ น้องเมย์วันนี้เรามีอะไรให้กับลูกค้าที่มาชมรถที่นี่บ้างคะ
วันนี้ก็จะแต่งนะคะ
แต่งมาค่ะ
สติกเกอร์คาดคู่นะคะ หน้าหลังเลยค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งรอบคันนะคะ
เป็นสเกิร์ตนะคะ แล้วเนี่ยค่ะซุ้มล้ออย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ล้อแม็กนะคะ
แล้วด้านข้างนะคะ ตรงหูกระจกนะคะ เราก็จะมี wrap สติกเกอร์เป็นสีบอลให้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ด้านบนหลังคาเนี่ยค่ะ wrap สติกเกอร์สีดำนะคะที่เป็นตัดด้วยขอบเออสีเทาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
มันช่างกลมกลืนกับชุดที่พี่น้ำฝนและน้องตังเมใส่เลยใช่ไหมคะสีดำแดงช่างกลืนกันมากเลยค่ะดูค่ะ
ใช่ค่ะ ดูสิ
ค่ะ ด้านหลังของเรานี่ค่ะ เป็นชุดสเกิร์ตนะคะเป็น
ค่ะ
ลายท่อคู่ค่ะ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่ค่ะเราวันนี้เราก็จะอ่า
มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ส่วนลูกค้าที่มาในงานนะคะ โปรรับรถจบที่เท่าไหร่คะน้องเมย์
สี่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 ค่ะ
โอ้โห เป็นโปรต้อนรับวันวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักเลยนะคะ น้องเมย์เราไม่ต้องซื้อดอกไม้และไม่ต้องมอบอะไรให้นอกจากรถคันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มจริงๆเลยไหมคะน้องเมย์
คุ้มมากเลยค่ะ เหมาะกับการซื้อให้คนที่เรารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชม
ค่ะ ค่ะ แล้วให้
สวิฟกันต่อเลยนะคะ
น้องแบมแล้วก็พี่จิ้งหรีดพาชมรถสวิฟเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าผมเซลล์จิ้งหรีดนะครับผม
ครับเซลแบมนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาพารีวิวรถ Swift นะครับที่เราเอามาเป็นตัวโชว์นะครับในบูธที่ Secon Bangkae นะครับรถ Swift นะครับพี่จิ้งหรีดครับ ในตัวที่เราเอามาโชว์เนี่ยแต่งอะไรเพิ่มบ้างครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า Swift คันนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นเด่นๆเลยคือเรา wrap สติกเกอร์สีทั้งคันนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับ แล้วก็จะมีชุดแต่งให้รอบคันเลย ล้อแม็กล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายเล็กโทนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมี rack หลังคานะครับ ภายในรถก็จะมีเป็นเบาะหนัง ตัวเบาะหนังนี่เราสามารถเลือกสีได้นะครับ แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าตรงเบาะคู่หน้านะครับ เราสามารถปักชื่อได้นะครับ เป็นชื่อของตัวลูกค้าเองเลยหรือจะเป็นคำอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ตัวสติกเกอร์ก็จะมีเป็นลายตรงฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้ายแล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ก็โปรของเราในวันนี้ที่บูธเรามีโปรอะไรบ้างครับคุณเซลแบม
ก็เป็นโปรนะครับจ่ายจบนะครับ รับรถอยู่ที่ 4,444 บาทนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นโปรเฉพาะวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ
7 ถึง 13 กุมภานะครับ
ที่บูธ Secon Bangkae ครับ
Secon Bangkae นะครับ เราอยู่ที่ชั้นล่างใกล้กับ food court นะครับ มาพบเราได้ทุกวันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 13 กุมภาพันธ์นะครับ เจอกันได้ที่บูธทุกวันนะครับ ตั้งแต่ห้างเปิดจนถึงห้างปิดเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าเอ่ออยากจะสอบถามโปรโมชั่นในเกี่ยวกับรถ 7 ที่นั่งนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเป็นการจองผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับผ่านเลขบัญชีของบริษัทเลยนะครับ
ใช่
ไม่ได้ผ่านเซลล์
ปลอดภัย ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่บัญชีเซลล์นะครับผมโอเค
ใช่ครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ว่าเราจะมา
ได้ รีวิวรถรุ่นไหนหรือว่าจะทำอะไร
ทำ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ